สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมก็จะมาทำเยลลี่โอวัลตินนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เทโอวัลตินลงไปในภาชนะแบบนี้ค่ะ วันนี้พี่อ้อมก็จะใช้ทั้งหมด 3 กล่องนะคะ เสร็จแล้วเราก็เทผงวุ้นลงไปเหมือนเดิมเลยค่ะ 3 ช้อนนะคะ โรยไปแบบนี้เลย แล้วทิ้งไว้ให้วุ้นอิ่มตัว 15 นาทีนะคะ ผ่านไป 15 นาทีแล้วค่ะ เราก็ทำการเปิดไฟ แล้วเราก็เริ่มคนได้เลยนะคะ นี่นะคะ เมื่อวุ้นละลายเสร็จเรียบร้อย เราก็ทำการปิดไฟแล้วตักใส่แม่พิมพ์ได้เลย แบบนี้เลยนะคะ ตักใส่พิมพ์ได้ตามใจชอบเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้ให้วุ้นแข็งตัวค่ะ เมื่อวุ้นแข็งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็แกะออกจากแม่พิมพ์ได้เลย นี่นะคะ แค่นี้เราก็จะได้กับเยลลี่โอวัลตินที่น่าทานแล้วนะคะ